สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ช่องนี้นะครับภคินชาแนลไม่ใช่ช่องข่าวนะครับ แต่ก็อดเอาข่าวนี้มาบอกเล่าให้เพื่อนฟังไม่ได้ครับ เพราะว่าฟังแล้วก็ผมรู้สึกดีใจครับ และขอบพระคุณอย่างมากเลย วันนี้ครับที่อาคาร เอฟ เอ Thailand นะครับ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยร้อยเอก เอกเชษฐ์นะครับรมยนันท์ผู้อำนวยการอาวุโสสำนักงานประสานงานภายนอก คุณสุรพล อุทิศทุตนะฮะผู้บริหารบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โดยนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับ และแขกผู้มีเกียรติร่วมพิธีมอบเงินสนับสนุน กองทุนพัฒนาเยาวชนช้างศึกไทยจำนวน สิบ ล้านบาท ต่อเนื่องเป็นเวลา เก้า ปีครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับให้การสนับสนุนวงการฟุตบอลไทยมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ โดยปัจจุบันช้างนะครับสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย โดยแบ่งงบประมาณออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกนะครับใช้ในการสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยจำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ เป็นระยะเวลา สิบ ปี รวม หนึ่งพัน ล้านบาท เพื่อใช้ในการพัฒนากีฬาฟุตบอลนะครับทั้งระบบ ข่าวนี้ครับเป็นข่าวที่น่าชื่นใจนะครับที่บริษัทใหญ่ๆ ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ยนะครับได้มาร่วมกันช่วยกันนะครับสนับสนุนวงการฟุตบอลไทย อันนี้ผมขอประชาสัมพันธ์และขอบพระคุณอย่างมากนะครับ ทางรายการผมก็ขอบพระคุณอย่างมาก และที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดครับ วันนี้มาดามแป้งใส่ชุดสวยเหลือเกินครับเลยอยากเอามาลงเฉย <laughs> เห็นข่าวนี้ครึ่งหนึ่งก็อยากชื่นชมบริษัทน้ำดื่มตาช้างนะครับ น้ำแร่ตาช้าง อีกครึ่งหนึ่งก็คือนายกสมาคมของเราแต่งตัวสวยทุกวันเลยครับ ก็เลยมาลงด้วยวันนี้นะครับ ก็เป็นข่าวเล็กๆนะครับ ที่ฟังแล้วก็มีความรู้สึกดีใจนะครับ ชื่นใจที่มีคนเข้ามาสนับสนุน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่านะถ้าใครมีทุนทรัพย์เป็นบริษัทใหญ่ หรือต้องการสนับสนุนวงการกีฬาจริงๆเนี่ยสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยครับ ตอนนี้เนี่ยได้มีการพัฒนาฟุตบอลของเราได้อย่างเป็นระบบอย่างเต็มที่และมีแต่คนเสียสละครับอยู่ในองค์กรตอนนี้นะครับแล้วปัญหาที่ผ่านมาเราก็ทราบดีตั้งแต่มาดามแป้งขึ้นมารับตำแหน่ง ก็เจอปัญหาอุปสรรคนะครับที่มันทับถมกันมาหลายปีตั้งแต่ก่อนหน้ามาดามแป้งจะมาครับทำให้เกิดปัญหามากมายที่ต้องสะสางโดยเฉพาะเรื่องการเงินการทองหนี้สินเนี่ยแล้วในขณะเดียวกันมาซาดาอิชิและมาดามแป้ง และผู้บริหารสมาคมอุปนายกนะครับสภากรรมการทุกท่าน ได้ร่วมมือร่วมใจกันบริหารสมาคมกันมาอย่างหนักหน่วง เพื่อพัฒนานะครับก้าวไปสู่นะครับระดับสากล อย่างอย่างอย่างมีความหวังอย่างมีนัยยะสำคัญเลยนะครับผมขอกราบเรียนเลยนะครับว่าผมเองเนี่ย ความจริงแล้วนะผมผมไม่ได้อยู่วงการกีฬาเลย นะครับความจริงผมอยู่วงการอื่น แต่เมื่อต้นปีผมไปเห็น วงการฟุตบอลไทยเราแล้วผมชอบฟุตบอลเป็นพื้นพื้นฐานเดิมอยู่แล้วนะครับ มาเห็นการทำทีมของอิชิ มาเห็นการไม่รับเงินเดือนของมาดามแป้งนะมาเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วผมรู้สึกศรัทธาแล้วก็อยากจะทำรายการนะครับสนับสนุนฟุตบอลไทยก็เลยเกิดเป็นช่องภคินชาแนลนี่แหละครับความจริงแล้วผมตั้งใจนะจะทำช่องพูดเกี่ยวกับเรื่องวรรณกรรมนะผมเป็นนักเขียน แล้วก็ทำเรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็ทำเรื่องเพลงนะ ที่จริงแล้วผมยังไม่ได้ไม่มันยังไม่ได้ไปทำช่องเพลงผมเลย นะครับแล้วก็ช่องเพลงกว่ามันจะเติบโตเนี่ยผมคิดว่านะบางครั้งผมอาจจะกราบขออนุญาตเพื่อนๆนะอาจจะมีเพลงให้ฟังในช่องผมไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง อาจจะมีสลับเพลงให้ฟังบ้างนะเพลงเพลงที่ผมทำนะถ้าเกิดว่าเพื่อนเห็นด้วยนะนะครับช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยว่าช่องนี้จะมีเพลงฟังเพราะว่าตอนนี้เรามีผู้ติดตาม สองหมื่น กว่าคนแล้ว นะครับในขณะที่ช่องใหม่ผมมีช่องนึงอะนะครับผมกำลังจะทำช่องเพลงแต่ว่ามันมันยังไม่ได้เริ่มทำช่องเลยผมกลัวว่า โพสต์ไปแล้วคนยังไม่ฟัง <laughs> ง่ายๆเลยนะครับ เออก็อยากนำเสนอนะใครอยากจะฟังเพลงของกวีบ้างครับ ฟังเพลงของกวีนะครับถ้าใครอยากฟังเพลงของกวีเดี๋ยวผมจะมาโพสต์ให้ฟัง นะครับถือว่าเป็นการผ่อนคลายในระหว่างเราดูบอลแล้วกัน สำหรับช่องเดิมผมมีช่องหนึ่งครับผู้ติดตามเกือบแสนคนแล้ว นะครับทำมาปีกว่าแต่ปรากฏว่า ผมไม่รู้ว่าผมไปผิดข้อบังคับอะไรนะผมทำเกี่ยวเรื่องธรรมะนะครับ เอาธรรมะหลวงพ่อต่างๆนะครับมาเปิดอาจจะเป็นการทำซ้ำหรืออะไรก็ตามแต่ครับผมก็ยอมรับความผิด ผมก็เลยต้องหยุดทำทั้งๆที่ผู้ติดตามผมเนี่ยเกือบแสนคนแล้วครับอีกช่องหนึ่งอ่ะ ก็น่าเสียดายมากเพราะว่าผมทำเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วยที่จริงผมอยากทำหลายเรื่องครับเรื่องวิทยาศาสตร์นะครับผมก็มี น้องๆนะครับที่เป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ทางด้านวิทยาศาสตร์เลยก็อยากจะทำเรื่องนี้ด้วย ผมจะทำทุกอย่างครับที่เป็นประโยชน์กับสังคมไทย นะครับโดยเฉพาะผมเป็นนักเขียนด้วยผมเป็นกวีด้วยผมเป็นนักเขียนผมก็อยากจะทำเพลงด้วย ดังนั้นนะครับอาจจะเป็นช่องกีฬาที่แปลกเพราะว่าผมบอกไว้แล้วครับว่าภคินชาแนลเนี่ยหรือภคินเวิลด์หรือโลกของภคินครับ โลกของภคินมีอะไรบ้างเนี่ยไม่แน่ครับผมอาจจะโพสต์เพลงไปด้วยก็ได้ นะครับถ้า ถ้าใครอยากจะฟังเพลงนะเอางี้ดีกว่านะ ท้ายคลิปนี้เนี่ยท้ายคลิปนี้นะผมจะมี teaser เพลงของผมอะให้ฟังประมาณสักนาทีหนึ่ง นะครับขอความเห็นหน่อยว่าถ้าช่องภคินชาแนลช่องฟุตบอลไทยเนี่ย จะมีเพลงสลับบ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ยเพื่อผ่อนคลายความรู้สึกอะ ท่านจะรู้สึกยังไงนะครับช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ เอาละครับมาคุยเรื่องฟุตบอลเราต่อแล้วกันหลังจากที่ผมคุยเรื่องดีๆเมื่อต้นคลิปนะครับถึงบริษัทน้ำแร่ตาช้างนะครับมามอบทุนให้กับ สมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยเขาทุ่มเป็นพันล้านเลยนะครับ อันนี้ไม่ชื่นชมไม่ได้ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ช่วยประชาสัมพันธ์ไม่ได้ครับต้องขอบพระคุณอย่างสูงเลยในฐานะครอบครัวฟุตบอลไทย นะครับขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้นะครับวันนี้วันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้เป็นวันแรกที่นักเตะไทยชุดใหญ่นะครับมารวมตัวฝึกซ้อมกัน นะครับก็เห็นข่าวคราวนะครับนิโก้นิโคลัสมิโกสันได้มาถึงประเทศไทยแล้วครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ตอนนี้ก็เข้าเอ่อเข้าร่วมแคมป์ฝึกซ้อมแล้วนะครับ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยชุดนี้เป็นชุดที่ผมบอกไว้แล้วครับว่าน่าตื่นเต้นมากเพราะว่ามาซาดะอิชินะครับแล้วก็ อีกไม่กี่วันนะครับโค้ชนิชิกายะ ก็จะเดินทางมาจากญี่ปุ่น เพื่อจะมารับตำแหน่งนะครับอย่างเป็นทางการในการคุมทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม ซึ่งเรื่อง ยู ยี่สิบสาม เนี่ยเราคุยกันมานานแล้วครับผมคุยในรายการมานานแล้วนะถ้าเกิดใครฟังรายการผมนะครับว่า ยู ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นเป็นทีมฟุตบอลที่ค่อนข้างที่จะ ใกล้ชิดกับทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การที่ ยู ยี่สิบสาม เนี่ย นะครับจะมีแนวทางการเล่นที่เป็นรูปแบบเดียวกันกับชุดใหญ่ของเรา หรือช้างศึกชุดใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับต่อวงการฟุตบอลไทย มันจะสนับสนุนสิ่งที่อิชิทำมาตลอดทั้งปีนะฮะตลอดทั้งครึ่งปีเนี่ย ในการที่ก้าวเดินไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้อย่างค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพ เพราะว่าที่ผ่านมานะถ้าพูดตรงไปตรงมาเลยนะครับว่ามาดามแป้งแล้วก็คณะกรรมการหลายๆท่านเนี่ย ได้มีความเห็นตรงกันครับในการที่ทำจัดทำลีก ยู ยี่สิบสาม ขึ้นมา เพราะว่าทางสมาคมเองมีความเห็นใจไทยลีกนะ ในการทำทีมเนี่ยใช้เงินใช้ทองเยอะครับท่านประธานสโมสรต่างๆในทุก สโมสรในไทยลีก ต่างก็ทุ่มเทนะครับงบประมาณไม่ว่าจะทำสนามไม่ว่าจะเงินเดือนพนักงานไม่ว่าจะ เป็นเงินเดือนของนักเตะนะครับค่าซื้อตัวนักเตะแต่ละปีแต่ละปีก็มากมายมหาศาลเหลือเกินครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยในเวลาแข่งขันนะทุกทีมเขาก็ต้องการผลการชนะที่ดีผลการแข่งขันที่ดีนะครับอยากจะชนะ อยากจะมีโอกาสไปแข่งบอลถ้วยต่างประเทศด้วยนะครับจะได้มีชื่อเสียงเข้าประเทศชื่อเสียงเข้าสโมสรและและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเงินรางวัลนะครับในการแข่งขันในถ้วยต่างประเทศถ้วยระดับทวีปต่างๆเนี่ย เป็นจำนวนเงินที่มากนะครับที่จะทำให้ท่านผู้บริหารเหล่านั้นสามารถ บริหารจัดการภายในทีมซื้อตัวนักเตะเพิ่มเติม ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อจะให้แฟนบอลไทยได้ดูการเตะ ไทยลีกที่ที่สนุกที่สุดนั่นแหละครับ มีความปรารถนาทุกท่านปรารถนาที่จะให้คุณภาพของทีมของท่านน่ะ ในไทยลีกเนี่ยมีคุณภาพสูงสุด เท่าที่ศักยภาพจะทำได้ ดังนั้นนะครับด้วยเหตุนี้นะผมคิดว่านะ ทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยก็เลยเห็นใจเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยตัวนักเตะความพร้อมนะครับและอิชิเองเนี่ยก็มีอีกเป้าหมายหนึ่ง ก็คืออิชิต้องการทำทีมชาติไทยไปสู่ระดับ นะครับเอเชียก้าวไปสู่ระดับของโลกนะครับตามเป้าหมายที่ตัวเองเนี่ยจะต้องพยายามยกระดับทีมชาติไทยขึ้นให้ได้ไม่พูดก็เข้าใจครับเพราะว่าสิ่งต่างๆที่อิชิและมาดามแป้งทำมาเนี่ยเห็นชัดเจนเลยครับว่า ในครั้งนี้แหละ ในวาระนี้แหละที่ผมเรียกว่าศักราชใหม่ฟุตบอลไทยเริ่มแต่เดือนมกราคมปีนี้นะครับหกเจ็ดเนี่ย ฟุตบอลไทยกำลังจะยกระดับขึ้นและตอนนี้เริ่มเป็นรูปธรรมมาแล้วครับ เราขยับอันดับขึ้นมาสิบกว่าอันดับ และเราเป็นทีมที่มีมาตรฐานค่อนข้างจะดีเป็นที่กล่าวขานถึงนะครับทั้งในเอเชียและสื่อใหญ่ๆของโลก อันนี้เป็นความจริงครับถ้าเกิดท่านมีวุฒิภาวะนะครับท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พอหรือท่านอยู่ในวงการฟุตบอลจริงเนี่ย ท่านจะมองเห็นเหมือนที่ผมเห็นเลยว่าครั้งนี้มีความหวังกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ถึงแม้ว่า นักเตะทีมชาติไทยจะไม่ได้แสดงผลงานเข้มข้น ฉูดฉาดเหมือนที่ผ่านมาในบางช่วง แต่มันเป็นความยั่งยืนครับ มันเป็นสิ่งที่เราก้าวไม่หยุดเลย นะครับก้าวแบบขยันเลยแหละ เดินไม่ยอมหยุด ก้าวทีละน้อยทีละน้อยแต่ก้าวด้วยความมั่นคง และครั้งนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือเรื่อง ยู ยี่สิบสาม ที่มาดามแป้งและคณะกรรมการต่างๆเนี่ยได้ร่วมประชุมกันเพื่อจะให้มีลีก ยู ยี่สิบสาม แต่ก็ปรากฏว่านะครับมันก็มีปัญหาหลายประเด็นครับเกี่ยวความพร้อมต่างๆของแต่ละสโมสรนี้ก็น่าเห็นใจทุกสโมสรครับ มันทำให้ลีก ยู ยี่สิบสาม เนี่ยไม่รู้จะมีทีมครบและเริ่มลีกได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ กระแสข่าวอย่างเป็นทางการยังไม่ออกมาทีมจะครบสิบทีมสิบห้าทีมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ถ้ามันมีปัญหาตรงนั้นเนี่ย โครงการที่มาดามแป้งอยากจะสนับสนุนทีมชาติไทยชุดใหญ่ของอิชิ โดยไม่ให้กระทบกระเทือนนะครับกับทีมในไทยลีกให้มากนักเพราะว่าต่างคนต่างช่วยเหลือกันครับระหว่างไทยลีกกับสมาคมเนี่ย ดังนั้นครับทางออก มาซาดะอิชิก็มีทางออกที่งดงามให้กับมาดามแป้งและสมาคม คือนะครับการเปิดโอกาสให้นักเตะรุ่นเยาวชน ยู ยี่สิบสาม นะครับ รุ่นเป็นยังบัตรรุ่นหนุ่มเนี่ย ขึ้นมานะครับร่วมติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ คือไม่ต้องเรียกตัวมาซ้อมมาก พอจะมองภาพออกไหมครับว่าไม่ต้องเรียกตัวมาซ้อมมากคือถ้าเกิด ยู ยี่สิบสาม เราเนี่ยไปดึงตัวมาจากสโมสรนะฮะมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเนี่ย แน่นอนครับมันก็ต้องมาแบบ ออกมาจากสโมสรหลายช่วงหนึ่ง นะครับกระทบแน่ และไทยลีกเอ่อเอ่อลีก ยู ยี่สิบสาม ไม่รู้จะมีหรือเปล่าแต่ถ้าเอานักเตะแกนหลัก นะครับตัวต่างๆตัวสำคัญนะที่มีแววอ่ะขึ้นมาร่วมติดทีมชาติชาติไทยชุดใหญ่เลย มาร่วมเล่นกับพี่ๆชุดใหญ่เลยเนี่ย มันจะทำให้เขามาเข้าแคมป์ครั้งเดียวได้ยิงนกครั้งเดียวได้ได้สองตัวเลยเหรอครับยิงนัดเดียวได้นกสองตัว คือมาเข้าแคมป์เล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่เอากระดูกด้วยและยังได้แผนการเล่นได้ซับวิธีการเล่น นะครับแท็กติกต่างๆของโค้ชมาซาดะอิชิไปด้วยครับ ส่วนโค้ชนิชิกายะเนี่ย ถามว่าแนวทางเป็นอย่างไรบ้างแนวทางก็เจแปนเบย์เหมือนกันครับอาจจะมีข้อแตกต่างในส่วนปลีกย่อยแต่โดยแกนโดยเมนหลักที่อิชินำนักเตะ ยู ยี่สิบสาม บางตัวเนี่ยขึ้นมาเล่นกับชุดใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยผมเรียกว่าทวินช้างศึกเนี่ยก็คือช้างศึกคู่แฝดเนี่ย นะครับมันจะทำให้โค้ชนิชิกายะทำงานง่ายขึ้น นะครับสิ่งต่างๆที่มันเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยอิชิจะบรรจุให้เด็กก่อนที่จะลงมาเล่น ยู ยี่สิบสาม และมันจะมีการถ่ายเทสลับขึ้นสลับลงระหว่าง ยู ยี่สิบสาม กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้อย่างคล่องตัว ในเงื่อนไขต่างๆทั้ง เอ เอฟ เอฟ นะครับที่มีเงื่อนไขเรื่องเวลาการปล่อยตัวลำบากนะสำหรับนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศสโมสรใหญ่เขาไม่ปล่อยตัวมาครับ เอ เอฟ เอฟ อ่ะ มันไม่ใช่ matchday ของฟีฟ่า และมันเป็นการแข่งขันที่ยาวนานมากทั้งนัดเหย้านัดเยือนนะครับมันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ลักษณะที่เล่นจบภายในทัวร์นาเมนต์แต่มันเป็นการเตะแบบนัดเหย้านัดเยือนนะครับ เอ เอฟ เอฟ แล้วยาวนานเป็นเดือนครับ ตัวนี้เกิดปัญหาแน่นอน และทัวร์นาเมนต์อย่างซีเกมอย่างนี้ฮะเราก็ต้องใช้นักเตะ ยู ยี่สิบสาม ของเราไปอยู่แล้ว แต่นักเตะ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยถ้ามาเข้าแคมป์อิชิก็ต้องตามลงไปคุยกับนิชิกายะอีกแล้วครับ เพื่อจะให้นิชิกายะทำทีมให้ ตรงประเด็น <laughs> ที่จะส่งขึ้นมาให้อะ แต่ครั้งนี้เนี่ยมันแก้ปัญหาครั้งเดียวจบครับ ทุกอย่างเนี่ยรวมอยู่ในศูนย์เดียวนะครับ one stop service <laughs> ทุกอย่างจบเดี๋ยวผมบอกว่าทวินช้างศึกนั่นแหละ ผมดูแล้วเป็นทางออกที่ผมบอกไว้เลยครับว่าอิชิฉลาดมาก แล้วก็ทางมาดามแป้งก็รับลูกเลย นิชิกายะจะร่วมเดินทางไปเวียดนามด้วยครับในศึก แอล พี Bank Cup ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับ นัดแรกเราเจอกับทีมชาติรัสเซียนะในชุด ชุดใหม่ของอิชิเนี่ยช้างศึกเนี่ย เจอกับทีมชาติรัสเซียผมผมผมเสนอข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องรัสเซียมาพอสมควรแล้วครับหลายท่านฟังผมมาก็จะรู้ว่าผมพูดเรื่องรัสเซียหลายคลิปแล้ว นะครับมีบางท่านแซวผมนะตอนโซกัสรัฐครับ ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบ นะครับชุดบูล็อกอ่ะ ผมไม่รู้จะเอาข่าวที่ไหนนะบอกตรงนะผมก็ไป search หาแต่ของอินโดนีเซียบ้างของเกาหลีบ้างมาพูดเรื่องทีมอินโดนีเซียพูดเรื่องทีมเกาหลีจนมีเพื่อนแซวผมนะว่า ช่องนี้ทำข่าวเรื่องบอลไทยหรือทำข่าวเรื่องบอลอินโด ก็จริงๆครับผมไม่รู้จะพูดยังไงนะเพราะว่ามันมีดราม่ากันมันทำให้ข่าวคราวเกี่ยวกับบูล็อกมันออกมาน้อยอะ แทบจะไม่รู้เรื่องเลยครับไม่รู้จะไปตามหาข่าวข่าวน้องๆเขาได้ที่ไหน อันนี้ผมก็เลยจนปัญญาครับ ผมก็เลยต้องต้องหาข่าวข่าวความเป็นไปได้ในการไปพบกับคู่แข่งเราอย่างอาร์เจนตินานะ ความเคลื่อนไหวอาร์เจนตินาเป็นอย่างไรความเคลื่อนไหวอินโดนีเซียแล้วก็เกาหลีเป็นอย่างไรบ้างเขาจัดการแข่งขัน ในทัวร์นาเมนต์นี้อย่างไรผมเชื่อว่าช่องผมนี่แหละพูดมากที่สุดเลยเกี่ยวกับโชเอสตอนรัฐ ใครที่ฟังผมประจำจะรู้เกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์นี้ดีมากเลย เช่นเดียวกันครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราตอนนี้รวมตัวฝึกซ้อมแล้ววันที่สองเนี่ย นะครับแมตช์แรกที่เราจะเจอทีมชาติรัสเซียเนี่ยทีมชาติรัสเซียเนี่ยประเด็นที่ผมพูดมาก็คือเขามาไม่เต็มทีม นักเตะภายในประเทศเขามีตัวบาดเจ็บหลายตัวครับ สามสี่ ตัวเลยประมาณ ประมาณ สามสี่ ตัวนะนักเตะภายในของเขาแล้วก็นักเตะที่เตะค้าแข่งอยู่ต่างประเทศ นะครับที่เป็นตัวหลักของของทีมเขาเลยเนี่ย ตัวตัวเด่นที่สุดของเขาอะนะครับ สามสี่ ตัวเหมือนกัน อันนั้นก็มาไม่ได้ครับไม่รู้เหตุผลเรื่องอะไร ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องการเมือง หรือทางการแบนนะครับที่ทางเขาอาจจะ ฟีฟ่าเดย์ของรัสเซียเนี่ย สโมสรเขาอาจจะไม่ปล่อยตัวก็ได้ หรืออะไรก็ตามแต่ครับเรื่องนี้รัสเซียเขาไม่บอกนะว่าทำไมนักเตะตัวหลักเข้ามาไม่ได้ นะครับอันนี้อันนี้เป็นประเด็นที่ผมก็ ก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ทราบจริงต้องกราบขออภัยด้วย แต่นักเตะภายในที่ไม่ได้มาสามสิบตัวคือบาดเจ็บครับ นะครับเพราะฉะนั้นโค้ชคาปินเนี่ยเขาเลยใช้วิธีเรียกนักเตะจากลีกภายในประเทศของเขาคือรัสเซียเนี่ย เข้ามาติดทีมครับ หลายตัวเป็นเป็นนักเตะรัสเซียที่เพิ่งติดทีมชาติครั้งแรก ดังนั้นการพบกับ รัสเซียครั้งนี้นะครับผมคิดว่าทีมชาติไทยเรามีโอกาสจะเก็บแรงกิ้งสูงมาก ถ้าเราตั้งใจไปดีๆและนักเตะเราที่ขึ้นมา โดยเฉพาะโครงสร้างหลักของอิชิเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วครับเวียดนามอาจจะเข้าใจผิด ว่าเราไม่เอาสตาร์ดังเรามาด้วยหลายตัวแต่ความจริงสูตรของอิชิเนี่ย ไม่ได้เน้นเรื่องสุดสตาร์ครับเน้นเรื่องการช่วยกันวิ่งช่วยกันเล่นนะฮะสูตรสูตรอิชิเป็นแบบนั้น ผมคิดว่าประสิทธิภาพไม่น่าจะลดลง เพราะว่าหลายครั้งหลายคราวที่ผ่านมา ห้าหก เดือนเนี่ยอิชิใช้นักเตะที่ไม่ค่อยเต็มทีมเหมือนกันในการเล่นผมเห็นมาเยอะแล้วครับ ดังนั้นนะครับการแข่งขันกับรัสเซียในครั้งนี้เนี่ย ยิ่งมีข่าวจากทางเวียดนามนะที่เขาไปเจาะข่าวมาว่า วอลเลซี่คาปินเนี่ยเขาจะแบ่งทีมออกเป็นสองชุด คือเป็นสองทีมอ่ะแบ่งครึ่งทีมในการเจอกับไทย นะครับแล้วในการเจอกับเวียดนามซึ่งเขาจะต้องเตะวันเว้นวันเนี่ยเขาเลยต้องทำเป็นทีมสองทีมนอกจาก นักเตะตัวหลักจะมาไม่ครบแล้วยังมาแบ่งทีมอีกตัวนี้ผมถือว่าเป็นโอกาสทองทีมชาติไทยแล้วครับ ผมคิดว่าเราน่าจะได้ ranking นะคะแนน ranking จากรัสเซียไม่มากก็น้อยไม่เสมอก็ต้องชนะครับ งานนี้เราช่วยกันเชียร์ให้กำลังใจ นะครับส่วนเรื่องของทีมชาติเวียดนามเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ คลิปนี้นะครับผมมาพูดเกี่ยวกับข่าวดีๆ มาทักทายแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มพูดกันเกี่ยวกับเรื่องทีมชาติไทยชุดใหญ่เสียทีครับเพราะว่ามาผมว่างเว้นในการพูดคุยถึงเรื่องช้างศึกมานานแล้วทั้งที่ช่องผมเนี่ยหลักๆเลยโฟกัสที่ช้างศึกชุดใหญ่ครับ ต่อไปนี้ครับช้างศึกชุดใหญ่เราจะลงสนามต่อเนื่องสามเดือนเราจะได้คุยกันเรื่องช้างศึกเราเต็มๆแล้วครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องเวียดนามด้วย